สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ <laughs> หายหน้าหายตาไปหลายวันนะคะ ก็ ไปทำคลิปนะคะ Pick a Card Pick a Deck นะคะ อีกช่องหนึ่งของอาจารย์นะคะ ก็ตอนนี้ก็เหมือนตีตลาดเริ่มสำเร็จแล้วนะคะ <laughs> ใครสนใจก็ไปเล่นกันได้นะคะ ในช่องของณรีรดาทาโร่ทายชะตานะคะ ช่องนั้นก็จะเห็นแต่ เอ่อ เห็นแต่ภาพไพ่นะคะ ได้ยินแต่เสียงนะ ไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันนะคะ ใครอยากเห็นหน้าค่าตากันก็มาดูได้ในช่องนี้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นการต้อนรับเดือน เอ่อ แห่งการ <laughs> เฉลิมฉลองตรุษจีนนะคะ เทศกาลตรุษจีนแล้วก็เดือนแห่งความรักนะคะ แดงกันมาเลยนะคะ ผ้าปูโต๊ะ <laughs> ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะคะ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้เงินทองไหลมาเทมากันทุกคนเลยนะคะ น้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาก็ขอให้ได้อั่งเปาซองแดงเยอะๆกันเลยนะคะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อาจารย์จะกลับมาทำดูดวงทั่วไปให้กับชาวราศีกุมก่อนนะคะ ต้อง Happy Birthday กับชาวราศีกุมด้วยนะคะ เดือนของคุณมาถึงแล้ว ขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยนะคะ โชคดีเรื่องความรักนะคะ และทุกเรื่องที่คุณปรารถนาค่ะ อ่ะ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะคะ สำหรับชาวราศีกุมนะคะ ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตดูนิดนึงนะคะ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ อันนี้อาจารย์แบ่งตามแบบไทยนะคะ ถ้าใครรู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีกันก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ อาจารย์ก็ใช้หลักโหราศาสตร์ไทยเข้ามาดูร่วมด้วย สามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีแบบไทยนะคะ ถ้าใครราศีกุมแต่ลัคนากันก็สามารถไปดูคลิปของราศีกันเพื่อเช็ครายละเอียดได้อีกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเดือนนี้จะมีพลังงานอะไรขอไพ่พลังงานก่อน หนึ่งใบนะคะ เป็นพลังงานของเก้าไม้เท้าค่ะ เก้าไม้เท้าตรงนี้คุณกำลังพยายามที่จะทำอะไรอยู่นะคะ อีกนิดเดียวก็จะสำเร็จแล้วนะคะ อาจจะมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรที่มันเข้ามาบ้างนะ แต่ มันอีกไม่ไกลแล้วล่ะค่ะ <laughs> แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ อีกนิดเดียวเองนะคะ นะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ใครที่ เอ่อ กำลัง คิดจะทำอะไรอยู่นะคะ ขอให้ทำให้สำเร็จนะคะ อาจารย์ต้องวางไพ่ตรงไหนดี อ๋อ รู้ละนะคะ อาจารย์เอามาวางไว้กับน้องตรงนี้ก่อน อ่า นะคะ พลังของคุณ ความพยายามนะคะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ตรงนี้เป็นการดูดวงทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บางเรื่องอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณก็ได้ เพราะมันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะแม่นทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของชาวราศีกุมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีก ว้าว Wheel of Fortune มาค่ะ Wheel of Fortune มา อาจารย์รู้สึกว่าคุณน่าจะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นแล้วนะคะ ในช่วงนี้นะ อืม มี Wheel of Fortune นะคะ มีเก้าเหรียญ อืม เงินมาด้วยนะคะ <laughs> เหมือนกับว่า อืม Strength นะคะ คุณยังอดทน อาจารย์ว่าคุณยังไม่ถอดใจง่ายๆหรอกนะคะ ได้ทั้งเก้าไม้เท้า ได้ทั้ง Strength เนี่ยนะคะ ยังมีเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่นะคะ ท้อแต่ไม่ถอย <laughs> อุ้ย หกไม้เท้า หกไม้เท้าก็มานะคะ ความสำเร็จบอกแล้วอีกนิดเดียวนะคะ เนี่ยจะสำเร็จในเดือนกุมภานี่แหละนะคะ Hermit ค่ะ Devil Lovers โอ้มาพร้อมกันเลยอะ <laughs> เดือนแห่งความรักนะคะ ราชินีไม้เท้า เดือนแห่งความรัก Lovers ก็มานะคะ ความรักก็มา แต่มาพร้อมกับ Devil นี่หมายถึงอะไรเอ่ย เจ็ดเหรียญ อัศวินดาบค่ะ ขอบทสรุปอีกสักหนึ่งใบนะคะ ขออีกสักหนึ่งใบ เป็น The Emperor นะคะ มาดูกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ ดูเรื่องการงานของคุณก่อนละกันนะคะ การงานของคุณเนี่ย เหมือนกับว่าชาวราศีกุมเนี่ย อาจจะเจอกับอะไรที่มันเป็นอุปสรรคมันติดขัดกันมานะคะ ตั้งแต่ช่วงของเดือนที่แล้วหรือว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ความพยายามที่คุณกำลังทุ่มเท แล้วก็พยายามที่จะทำมันให้สำเร็จเนี่ยนะคะ มันมาถึงจุดที่มันเหมือนกับคุณไม่รู้ว่าคุณจะทำมันต่อยังไงอ่ะ คุณท้อ คุณแบบว่า โอ้ยเหนื่อยแล้วก็ละ <laughs> ทำอย่างนู้นก็ไม่ได้ อย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ แต่เดี๋ยวมันจะมีปาฏิหาริย์ มีเรื่องราวดีๆนะคะ หรือมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณตรงนี้ ชี้แนะทางสว่างนะคะ อาจารย์เห็นไพ่ของ The Hermit เข้ามาด้วย <laughs> นะคะ มีคนที่รู้จริง มีคนที่เหมือนกับว่า เอ่อ เขาชี้แนะทางให้คุณหรือตัวคุณเนี่ย ไปค้นคว้าหาความรู้ แล้วมันได้ผลนะคะ การค้นคว้าหาความรู้ของคุณเนี่ย มันทำให้คุณเห็นทางออกบวกกับมีโอกาสดีๆ มีจังหวะดีๆอะไรที่เข้ามานะคะ ทำให้ตรงเนี้ย คุณสามารถที่จะทำงานของคุณเนี่ย ให้มันประสบความสำเร็จได้อย่างเหลือเชื่อ อย่างไม่น่าเชื่อ อย่างคาดไม่ถึงจริงๆนะคะ นะ เป็นของขวัญวันเกิดให้กับชาวราศีกุมจริงๆนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ตรงนี้นะคะ สำเร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง สำเร็จแล้วเห็นไหมคะ มีแต่คนชื่นชม มีแต่คนยอมรับนับถือ มีแต่คนแบบว่า มาเฉลิมฉลองกับคุณนะคะ เดือนนี้ เป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จที่ อาจารย์รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่จุดที่พีคที่สุดของคุณนะ แต่มันจะเป็นเหมือนกับ การเริ่มต้นที่ดีของอะไรบางอย่างของความสำเร็จที่ดีที่มันจะเป็นความมั่นคงในอนาคตของคุณนะคะ ตอนนี้คุณได้ เนี่ยจากโปรเจกต์นี้จากงานนี้นะคะ คุณได้เข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่ามีเก้าเหรียญเข้ามานะคะ บางคนอาจจะอยู่โสดๆหล่อๆสวยๆนะ เก้าเหรียญตรงนี้นะคะ มีความสุข มีความชื่นชมกับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความสำเร็จของคุณตรงนี้นะคะ แล้วก็มีความเข้มแข็งมากๆนะ กำลังใจเต็มเปี่ยมเลย ยิ่งคุณสำเร็จเนี่ย คุณยิ่งอยากจะรู้สึกว่า คุณอยากที่จะทำอะไรให้มันแบบ เอ่อ มันสำเร็จมากขึ้นไปกว่านี้นะคะ ปัญหาอะไรที่คุณเคยผ่านมาแล้วคุณต้องไปแบบขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือกับใครเนี่ย ตอนนี้คุณรู้แล้วนะคะว่าถ้าคุณจะทำอะไรแบบไหนอย่างไร ใครที่ช่วยคุณได้บ้างนะคะ หรือคุณหาเป็น partner เป็นอะไรที่แบบช่วยกันทำในเรื่องงานต่างๆนะคะ ได้ดีขึ้นนะ ไม่ต้องเหนื่อยคนเดียวเหมือนเดิมนะคะ <laughs> ตรงนี้รู้สึกว่าในเรื่องงานของคุณนะ โอเค มันมีความก้าวหน้าเข้ามา เรื่องการเรียนนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรค สามารถที่จะแก้ปัญหาในการทำโครงการทำโปรเจกต์ทำงานอะไรต่างๆที่อาจารย์สั่งได้ แล้วก็มีความสำเร็จ บางคนน่าจะจบโปรเจกต์จบงานวิจัยหรือว่าจบวิทยานิพนธ์ในในช่วงเดือนกุมภานะ หรือว่าต้นมีนาตรงนี้แล้วนะคะ อาจารย์เห็นความสำเร็จมันเข้ามาใกล้แค่เอื้อมจริงๆนะ เพราะว่าคุณพยายามมาหนักแล้วนะคะ สำหรับบางคนที่อาจจะ เริ่มทำตรงนี้มานาน ทำแล้วปรับแก้ ทำแล้วปรับแก้นะคะ เพราะว่าก้าวไม้เท้ามันติดขัดอะ นะ แต่พอมี Wheel of Fortune ปาฏิหาริย์เข้ามานะคะ มันจะค่อยๆเห็นผลเห็นความสำเร็จ อาจจะสำเร็จเหนือกว่าที่คุณคาดไว้ก็ได้นะคะ อืม เรื่องความ ความรักใช่ไหมคะ ความรักเป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์ขอมาดู เรื่องการเงินนะ อาจารย์ อาจารย์ต้องบอกก่อนเดี๋ยวลืมนะคะ การเงินต้องย้ำอีกทีนึงนะคะ เก้าเหรียญ คุณได้เงินมานะคะ ถือว่าดีมากๆนะคะ เก้าเหรียญ อีกนิดเดียวก็สิบเหรียญครบทุกอย่างเลยนะคะ คุณอาจจะได้เป็นเงินก้อนมา เงินก้อนที่มาแบบฟุกๆ บางคนมีลาภด้วยนะคะ เพราะว่าโชคลาภ <laughs> ไม่ใช่ลาภก้อยนะคะ โชคลาภในการที่ได้จากเรื่องงาน แล้วก็อาจจะบางคนอาจจะได้จากการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะซื้อเลขวันเกิด ซื้อเลขอายุ <laughs> นะคะ ช่วยกันแบบว่า ลองดูอาจจะได้โชคลาภหลายๆทาง บางคนอาจจะมาจากเรื่องงานอย่างเดียว แต่บางคนอาจจะมาจากทั้งเรื่องงาน แล้วก็เรื่องที่เกี่ยวกับการถูกรางวัลถูกอะไรตรงนี้ด้วยนะคะ เหมือนดวงคุณในช่วงนี้นะ มันโอเคนะ มี Devil ขึ้นมา แต่ Devil มาพร้อมกับ Wheel of Fortune นะ เพราะฉะนั้น อาจจะมีโชคในเรื่องของการ <laughs> ถูกรางวัลจริงๆนะคะ ตรงนี้นะ จริงๆเขาก็ไม่ได้ร้ายซะทีเดียวนะคะ Devil ตรงนี้นะคะ เขาก็เอ่อ อาจจะทำให้คุณแบบเห็นเลขเห็นอะไรตรงเนี้ยนะ มาพร้อมกับ Wheel of Fortune นะ แล้วก็แบบเหมือนซื้อแล้วมันบังเอิญมันใช่ <laughs> บางทีบางคนบอกเลขคุณมาอีกเลขหนึ่งอะนะคะ เช่นบางคนออกมาหนึ่งหนึ่ง คุณอาจจะฟังเป็นเก้าหนึ่งแล้วคุณไปซื้อ อุ้ยถูก <laughs> แต่จริงๆเขาบอกคุณคือหนึ่งหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ Devil ทำให้คุณแบบว่าเหมือนมีเซนส์ในเรื่องของการมีโชคลาภนะคะ เรื่องการถูกรางวัลตรงนี้ได้นะคะ อืม แต่ในเรื่องของความรัก ต้องบอกก่อนคนโสดนะ คนโสดช่วงนี้สวยๆหล่อๆเป็นเก้าเหรียญนะคะ คนโสดชาวราศีกุมเนี่ย มี มีสเตนเข้ามาด้วยนะ คุณดูเข้มแข็ง คุณดูมีออร่านะคะ คุณมีความเป็นหกไม้เท้าประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณกำลังพยายามทำอยู่ด้วยนะ นั้นตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่า มันมีเสน่ห์มากๆในการที่จะมีคนเนี่ยเข้ามาหลงไหลชอบพอคุณนะคะ Devil ตรงนี้อาจจะเข้ามาพร้อมกับความหลงไหลคลั่งไคล้ <laughs> ตามจีบตามรับตามอะไรนะคะ ตามตื้อนะ บางคนอาจจะตามตื้อตรงนี้เพื่อให้คุณรับรักเขานะ คนโสดนะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องตรงนี้เข้ามา ทีนี้ต้องดูก่อนนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้มันมีความรักที่จะเกิดขึ้นได้ในเดือนแห่งความรักจริงๆ Lover ขึ้นมานะคะ Lover ขึ้นมาพร้อมกับราชินีไม้เท้า นะ อาจารย์รู้สึกว่าคุณน่ะอยากจะได้คนที่มีเหตุผล คนที่ไม่ใช้อารมณ์ คนที่แบบว่าเหมือนคุยกันได้ทุกเรื่อง แล้วก็เป็นคนที่เก่งรอบด้าน นะคะ เป็นคนที่แบบว่าไม่คาดหวังไม่กดดันคุณน่ะนะคะ หรือคอยเตือนด้วยความหวังดี ไม่ใช่คอยแบบ คอยสอน คอยติ คอยอะไร คุณอยากจะได้คนแบบนี้เข้ามานะคะ อืม เหมือนกับว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับใจคุณเท่าไหร่นะ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นอัศวินดาบนะคะ <laughs> ความเป็นอัศวินดาบของเขาก็คือเขาเป็นคนใจร้อนอ่ะ เขาเป็นคนที่แบบเหมือน อยากลุยอยากอะไรก็ต้องแบบทำให้ได้นะ เวลาอยากได้อะไรมันแบบจะต้องได้อะนะคะ หรือบางทีอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย เหมือนกับว่าบางทีชาวราศีกุมอ่ะอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยชอบอะไรบางอย่างแบบนี้นะคะ ในตัวของคนที่จะเข้ามาจีบคุณในในตอนนี้นะคะ ตัวคุณตอนนี้แบบเหมือน ด้วยความเป็นสเตนด้วยความเป็นหกไม้เท้านะ คุณนิ่ง หรือบางทีคุณอาจจะชอบคนที่มีอายุมากกว่านะ บางคนแอบรักเจ้านายแอบรักบอสหรือเปล่า <laughs> เขาดูเป็นบุคลิกภาพที่เป็นผู้ใหญ่มีความมั่นคงทางอารมณ์มีเหตุผล มีความเป็นผู้นำนะคะ เหมือนกับช่วงนี้ชาวราศีกุมแบบค่อนข้างชอบนะ อยากได้อะไรที่เป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นความรักของชาวราศีกุมที่เข้ามาเนี่ย เหมือนกับว่าคุณกำลังเลือกอยู่ คุณกำลังดูอยู่นะคะ หรือบางคนอาจจะคบหาดูใจอยู่ก็ได้นะคะ บางคนอาจจะแบบคุยคุยอยู่ เอ่อ สองคนเลยก็ได้นะคะ คนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ใจร้อน อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่มีเหตุผลกว่าคุณนะคะ อีกคนอาจจะใจร้อนอาจจะรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณตรงนี้นะคะ หรือเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้ นะ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้ต่อนะคะ ความรักของคนโสด แล้วจะเป็นอย่างไร คนโสดจะเลือกใครหรือว่ายังไงไหม อืม เหมือนคุณชอบคนที่มีเหตุผลนะ คุณน่าจะเอ็นเอียงไปทางคนที่อาจจะมีอายุมากกว่าคุณหรือเปล่า อ่ะ อาจารย์ขอดูต่อให้นะคะ สามไม้เท้านะคะ คุณชอบคนที่ เอ่อ เหมือนมีวิสัยทัศน์อะนะคะ เหมือนเห็นอนาคตอะ ถ้าคุณจะเป็นแฟนกับเขา คุณจะแบบเห็นว่าอนาคตของคุณจะเป็นอย่างไร นะคะ มองอนาคตไปด้วยกันได้ เห็นแล้วมีความหวัง อ่า อะไรแบบนี้นะคะ เหมือนฝากชีวิตไว้ได้อะไรแบบนี้นะคะ สามไม้เท้า อ่ะ ขอดูอีก เจ็ดดาบ คุณแอบส่องเขาอยู่แล้วนะ อาจารย์ว่าคุณเจอแล้ว กำลังแอบคุย หรือบางคนอาจจะไปเอ้าแอลไปอะไรเขาอยู่หรือเปล่า <laughs> นะคะ มีการได้พูดคุยกันแล้วแน่เลยอะนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์จะชัดเจนขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูอีกนิดนึงนะ สี่ดาบ เหมือนเริ่มคุยกันแต่ว่าเหมือนช่วงนี้ เอ่อ อาจจะห่างๆกันไป ไม่รู้ว่าจากอะไร <laughs> นะคะ อืม จากระยะทางหรือเปล่า หรือว่าบางคนนะคะ เนื้อคู่อยู่ไกลต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศตรงนี้หรือเปล่านะคะ แอบคุยแอบคบ แต่ว่าตอนนี้ยังห่างๆกันไปนะคะ สี่ดาบ คนที่คุณคบเป็นคนอย่างไรนะคะ อาจารย์ขอดูอีกนิดนึงนะคะ อุ้ย เป็นคนอย่างไรนะคะ ใช่คนทางไกลหรือเปล่าเนี่ย หรือคนที่อยู่ใกล้ๆ แต่ว่าตอนนี้อาจจะห่างเหิน เป็น Chariot เป็นได้ทั้งคนที่มาจากต่างประเทศ เป็นได้ทั้งคนที่ เอ่อ อายุมากกว่าเรานะคะ หรือรุ่นราวคราวเดียวกับเรา แต่มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นคนที่ชอบทุ่มเทให้กับการทำงาน เป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนนะคะ Chariot คนนี้ อืม อาจารย์ว่าคุณน่าจะเอ็นเอียงมาทางคนที่เป็น เอ่อ ราชาไม้เท้า หรือว่าจักรพรรดิของคุณตรงนี้นะคะ คุณน่าจะคุยกับคนที่เป็นลักษณะแบบนี้อยู่นะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไป Temperance อืม มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณ อาจารย์ขอดูอีกนิดนะคะ Temperance ตรงนี้เปลี่ยนแปลงในแง่ไหนอย่างไรนะคะ สองเหรียญกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ขอดูอีกนิดนึง ขออีกสองใบเลยนะคะ เก้าดาบนะคะ The Hierophant คุณกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ เพราะว่ามันมีเก้าดาบขึ้นมา คุณอาจจะมีความกังวลหรือไม่แน่ใจอะไรบางอย่างนะคะ บางคนเนี่ยเป็นเรื่องของอีกคนนึงอาจจะมีอายุมากกว่าแล้วว่า หรือว่าอีกคนนึงเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่ ดูนิ่งๆ ดูเฉยๆ ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ นะคะ อาจจะไม่ค่อยพูดถึงความในใจทำให้คุณแบบไม่รู้ว่าเขารู้สึกอย่างไรกันแน่ เขารักเราหรือเปล่านะคะ ทั้งๆที่เราเหมือนแบบรู้สึกดีกับเขามากๆอะนะคะ อ่ะ ขอดูต่ออีกนิดนึงนะคะ แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้ จะ เป็นอย่างไร เหมือนคุณคบแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆ มันก็เลยทำให้เหมือนความสัมพันธ์มันหยุดชะงัก มันห่างเหินกันอะไรแบบนี้นะคะ จริงๆตอนเริ่มต้นน่าจะดีแต่เหมือนกับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเข้ามาตรงนี้นะคะ ทำให้เหมือนกับ อืม มันมีช่องว่างระหว่างกันนะคะ หรือมีการแบบกำแพงอะไรเล็กๆมากั้นคุณสองคนนะ อ่ะ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อคะ เป็นเจ้าหญิงไม้เท้า ราชินีถ้วยนะคะ อืม เหมือนคุณเนี่ย Temperance ตรงนี้นะคะ เหมือนคุณจะกลับมานะคะ ใส่ใจในความรู้สึกกันมากขึ้นนะคะ ลดอีโก้ ลดความเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ความเป็นตัวตนที่มัน มันทำให้คุณดูมีช่องว่างระหว่างกันนะคะ อีกคนก็จะไม่ทำตัวเป็นหัวหน้า อีกคนก็จะไม่ทำตัวเป็นผู้ใหญ่ คือลดวัย ลดช่องว่างต่างๆลงมา แล้วทำให้มันแบบว่าพูดคุยกันได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ ขอสรุปว่าแล้วมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ตรงนี้ไหมนะ พอ Lover ขึ้นมาคุณก็แบบรักเขาอยู่ชอบเขาอยู่นะคะ สามเหรียญ มีความมั่นคงตรงนี้อยู่นะคะ เขาเนี่ยเห็นว่าคุณเป็นคนที่เหมือนเหมาะสมที่จะมาร่วมชีวิตร่วมกันได้นะคะ สามเหรียญความเป็นครอบครัวที่ช่วยกันทำมาหากินสร้างฐานะความเป็นอยู่ต่างๆ อ่ะ อาจารย์ลืมถามให้ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ อ้าว Chariot คนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง มีอัศวินเหรียญ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ ทำงานหาเงินได้เก่งนะคะ เป็นคนที่มีหัวธุรกิจ เป็นคนที่ฉลาดนะคะ เป็นคนที่น่าสนใจ ขอดูอีกนิดนึงนะคะ มีความมั่นใจในตนเองด้วยนะคะ คุณมีความเด็ดเดี่ยว คุณกล้าตัดสินใจด้วยนะ คุณมีความเป็นผู้นำด้วยนะคะ ตรงนี้นะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีกบ้างคะ ว้าว สามถ้วย เขารู้สึกว่าคุณเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกว่ามีความสุขนะคะ สามถ้วยตรงนี้อยู่ด้วยแล้วเข้าใจกัน อยู่ด้วยแล้วคุยกันได้ทุกเรื่อง อยู่ด้วยแล้วแบบว่ามันรู้สึกอบอุ่น เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่หวือหวา <laughs> ไม่หวือหวา แต่ว่ามันมีการพัฒนาด้วยความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน เห็นอกเห็นใจช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลกันนะคะ หรือบางคนเป็นเพื่อนกันมาก่อน เป็นหัวหน้าเป็นลูกน้องเป็นอะไรกันมาก่อน แล้วก็แบบเหมือนมีความช่วยเหลือเกื้อกูลตรงนี้จนพัฒนาเป็นความรักนะคะ ชาวราศีกันย์ โอเคเลยนะ <laughs> โอ้โห เปิดไพ่ไปเยอะเลยนะคะตรงนี้ อ่ะ อันนี้สำหรับคนโสด <laughs> คนโสดมาดูความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่นะคะ มี Lover ขึ้น มี Devil ขึ้นนะคะ อาจารย์ขอดูก่อนนะคะว่าคนที่มีคู่หรือคนที่แต่งงานแล้วในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ชาวราศีกุมเป็นอย่างไรบ้าง ว้าว สองถ้วย <laughs> คุณได้พลังของ Lover ค่ะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ความรักของคนที่มีคู่เนี่ยยังรักกันดี ยังรักกันหวานชื่นนะ มีความเข้าใจใส่ใจกันมากขึ้นนะคะ ตั้งใจเหมือนกับว่าช่วยกันทำมาหากินตรงนี้นะคะ บางคู่เนี่ยมีการวางแผนอนาคตร่วมกันด้วย หรือบาง บางคู่ที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยค่อนข้างเจอกับปัญหาอุปสรรคในหน้าที่การงาน อีกฝ่ายหนึ่งจะเข้ามาปลอบใจมาให้กำลังใจนะ สเตนตรงนี้นะคะ ทำให้คุณลุกขึ้นมาสู้ใหม่นะคะ โอ้ เป็นความรักที่ดีงามมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะ งั้นขอดูให้กับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวจะอาจารย์จะแยกคลิปนะ อันนี้ดูคร่าวๆให้ก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันระบุไม่ได้ มันไม่ชัดเจนนะ มันเป็นความรักต้องห้ามหรืออะไร เอ่อ เป็นพลังของราชาเหรียญนะคะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีเรื่องราวอะไรบ้างในช่วงนี้นะคะ หนึ่งถ้วย อืม คุณสองคนยังรักกันดีอยู่นะ ตรงนี้นะคะ หรือพัฒนาความรักที่มันมาจากความรู้สึกที่เป็นบางคู่อาจจะเป็นรักแรกพบ รักแรกพบอาจจะเป็นนานมาแล้วในอดีตก็ได้ แต่ความรักนี้ยังตราตรึงอยู่ในใจของคุณทั้งสองคนนะคะ หรือบางคนมาเพิ่งมาพบกันนะ แต่รู้สึกว่าเหมือน เอ๊ะ ถูกชะตาอย่างประหลาด รู้สึกคุ้นเคยกับเขาอย่างประหลาดนะคะ อืม มีเดวิลขึ้นเนี่ย อาจารย์ไม่รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีเจ้าของหรือเปล่านะคะ แต่มันทำให้คุณรู้สึกรักอีกครั้งหนึ่งอะ ขอดูเรื่องราวความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนตรงนี้หน่อยนะคะ ความรักออกมาดีจังเลยนะคะ ทุกสถานะเลยนะเนี่ย จริงๆ แปดเหรียญ เดี๋ยวขอดูอีกสองใบดีกว่านะคะ ขอดูรายละเอียดอีกนิดนึง เป็น The Tower นะคะ เป็นอัศวินถ้วย ความสัมพันธ์ของคุณสองคนในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่ประสบปัญหาในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของหน้าที่การงานหรืออะไรหรือเปล่า แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเหมือนกับได้เข้าไปช่วยเหลือนะคะ มีแปดเหรียญตรงนี้ก็มี The Tower นะ เอ่อ เป็นอัศวินถ้วยด้วยเข้าไปให้กำลังใจเข้าไปปลอบใจ เข้าไปดูแลตรงนี้อยู่นะคะ เหมือนกับบางคนที่ติดตรงเนี้ยนะคะ เก้าไม้เท้าที่มันมีอุปสรรคปัญหาอุปสรรคในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่ว่าในคนที่ เอ่อ เป็น ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะกว่าสถานะอื่น ค่อนข้างที่จะเจอปัญหาอะไรที่หนักนะ แต่ว่าคนรักของคุณเหมือนเข้าไปช่วยนะคะ ได้พลังของราชาเหรียญด้วยนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นแปดเหรียญนะ อาจจะช่วยในเรื่องของการเข้ามาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจ หรือการเข้ามาพยุงธุรกิจหาเงินมาหมุนให้อะไรตรงนี้หรือเปล่านะคะ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ความรักของคนที่มีคู่นะ ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะ ยังเหมือนเป็นกำลังใจให้กันน่ะ ถึงอีกฝ่ายหนึ่งล้มอีกคนก็ไม่ทิ้งไปไหนก็ช่วยกันเข้ามาปลอบมาประคับประคองความรักของคุณนะคะ โอ้ยดีงาม <laughs> นะ เพราะนั้นเป็นของขวัญให้เลยนะคะ สำหรับชาวราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ อืม สุขภาพมีอะไรน่าเป็นห่วงไหม อาจจะไม่น่าเป็นห่วงมากนะคะ ก็ดูแลพักผ่อนออกกำลังกายกันบ้างนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดเป็นไพ่ Oracle ให้นะคะ สำหรับชาวราศีกุมมาดูซิว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกุมตรงนี้บ้างนะคะ Listen to your intuition เชื่อมั่นในในความคิดในความรู้สึกของคุณนะคะ ในการตัดสินใจของคุณ ถ้าคุณคิดมาดีแล้วไตร่ตรองอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วนะคะ ก็จงลงมือทำจงลงมือแก้ไขในสิ่งนั้นนะคะ อ่า ขอดูอีกสองใบนะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณชาวราศีกุมที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ่ะ มาดูกันนะคะ You're ready <laughs> คุณพร้อมที่จะสู้ต่อแล้วนะคะ ชีวิตคุณก็จะได้ไปต่อแล้ว ความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จ หกไม้เท้านี่ เย่แบบนี้เลยนะคะ ความสำเร็จกำลังใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ลัคนาราศีกุมนะ สู้ๆนะคะ อีกนิดเดียวเองนะคะ เตรียมกำลังใจของคุณให้พร้อมนั่นแหละนะ เรื่องอื่นเดี๋ยวคุณจะเอาชนะอุปสรรคไปได้ในที่สุดนะคะ ขออีกหนึ่งใบ Get more information เนี่ยเห็นมี Hermit เข้ามาใช่ไหมคะ ไพ่ของ Hermit แล้วก็ Get more information ก็คือการศึกษาหาความรู้อะไรเพิ่มเติมนะ คุณจะได้เจอในจุดที่คุณยังคิดไม่ถึง คุณยังไม่เข้าใจ แล้วมันจะเจอทางออกตรงนี้นะคะ หรือปรึกษาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ อ่ะ ขอดูอีกชุดหนึ่งดีกว่านะคะ ชุดไหนดี เป็น อ่ะ ชุดนี้ดีกว่านะคะ Nature Whisper นะคะ อ่ะ มาลุ้นกันนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรเรา Adventure เป็นช่วงที่เหนื่อยหน่อยนะ เหมือนกับชีวิตมันต้องเจอกับอะไรเยอะแยะมากมาย เหมือนเป็นการผจญภัยในชีวิตของคุณ แต่คุณก็จะแก้ไขปัญหามันได้นะคะ เป็นรสชาติของชีวิตของเรา <laughs> นะคะ Breakthrough ว้าว Breakthrough นะคะ ตรงนี้น่าจะฝ่าฟันปัญหาอะไรตรงนี้ไปได้นะคะ เหมือนกับว่าคุณผ่าทางตันไปได้อะไรแบบนี้เลยนะคะ ไพ่ให้กำลังใจนะ แล้วก็ปาฏิหาริย์ตรงนี้ที่จะเข้ามาช่วยคุณด้วยนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ <laughs> ลัคนาราศีกุม ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ Infinite Blessing ว้าว แล้วความสำเร็จจะเป็นของคุณค่ะ คุณแบบ คืออย่างที่อาจารย์บอกมันเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จนะคะ ในเดือนนี้นะคะ หลายคนจะตั้งหลักได้ หลายคนจะรู้ว่าชีวิตจะไปต่อยังไง แล้วมันจะเป็นการประสบความสำเร็จที่มีมากยิ่งขึ้นต่อไปต่อไปนะคะ ดวงชะตาเปิดแล้วนะคะ ชาวราศีกุมดีใจด้วยจริงๆนะคะ ใครที่แบบพยายามสู้มาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย ปีนี้คุณจะตั้งหลักได้จริงๆ ใครที่ยังไม่สู้นะ แล้วบอกอุ๊ยอาจารย์ดวงจะดีขึ้น ไม่ใช่แล้วนะคะ คุณต้องสู้ก่อน มีเงื่อนไขอะไรตรงนี้เข้ามามากมายนะคะ สู้ก่อนแล้วถึงจะชนะนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ Happy Birthday เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ฝ่าฟันทุกปัญหา แล้วก็ประสบความสำเร็จในอย่างที่คุณฝันไว้เลยทีเดียวนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ